สวัสดีวันฝนตกฝนรินครับผม ฝนตกฝนรินหาของกินกันครับ วันนี้มีทุเรียนหมอนทองสองลูกครับผม แต่จะให้ดูครับมีลูกหนึ่งเนาะว่า จะกินได้ไหมจะพิสูจน์ให้ดูว่า ทุเรียนโดนหนอนเจาะมาครับนี่ รูใหญ่เอาเรื่องอยู่ครับนี่สองรูเลยเนาะ ว่าหนอนเจาะแบบเนี้ย จะดีกินไหมทุเรียนนะครับ แต่ไม่ต้อง อ่าไปโทษคนขายหรืออะไรนะครับเพราะเขาเคลมมาให้เรียบร้อยนะครับแค่ส่งรูปไปเขาส่งมาให้เลย นี่ลูกเคลมสวยด้วยนี่ ส่งมาก็เริ่มจะหลวมละแต่วันนี้ว่าจะปอกแค่ลูกเดียวก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ปอกลูกนี้ต่อ ลูกนี้สวยมากลูกเคลมเนี่ยสวย นี่ลูกที่สั่งมาครับนี่ ทุเรียนที่เป็นหนอนนะครับมันจะดีกว่าเป็นท็อปติดท็อปมาเนี่ย ติดท็อปถ้าสมมติติดมาภูนี้แต่มันจะลามไปภูข้างๆนะครับ นี่ข้างนี้ก็จะติด ข้างนี้ก็จะติด เลวร้ายสุดคือสามภูเลยจะเสียนะครับ จะดีสุดก็แค่ลำลามก็แค่ระยะแรกก็จะแค่ภูเดียว แต่หนักหน่อยจะสามภูซ้ายขวานะครับจะเสียหมดเลยแต่หนอนเนี่ย จากสถิติที่เคยเคยเจอมาครับหนอนเนี่ย เขาจะเป็นแค่ภูนี้เท่านั้นครับ จะเจาะกินเม็ดนะฮะไม่กินเนื้อนะหนอนไม่กินเนื้อนะครับผมไม่กินเนื้อทุเรียนแต่จะกินที่เม็ด แต่ยังไงก็ต้องมีขี้หนอนหรืออะไรเนี่ยจะติดกับเนื้อเขา แต่ภูข้างๆภูข้างๆเนี่ย จะไม่เสียหนอนจะไม่เจาะไม่ลามมาแน่นอนจะจริงไหมอย่างที่ผมว่ามาวันนี้เราลองมาชมกันครับ ว่าจะ ดีหรือเปล่าอย่างที่ผมว่าเนาะว่าจะเป็นจริงไหม เดี๋ยวพาให้ดูเลยวันนี้ทุเรียนติดหนอนมานะครับ แต่ก็ เสียแค่ภูนี้นะผมว่านะครับภูอื่นยังดีอยู่ แล้วก็เคลมมาเป็นลูกสวยๆเลยโอ้สวนนี้ดีมาก สวนคาถาครับผมนี่ ส่วนนี้ครับดูไว้นะครับ ลองติดต่อไปนะครับทุเรียนจากอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ครับผม กว่าจะได้ปอกงึดเลยครับผม หามุมกล้องแทบไม่ได้ไม่เป็นไรครับมา ชมกันครับ เนื้อเหลืองสวยเลยลูกนี้ แต่นิ่มละเพราะผมไม่มีเวลาปอกเนาะ เราจะได้ปอก อันนี้เป็นภูที่ ติด อ่า ติดหนอนมาเนาะ ติดหนอนมา แล้วดูครับ ข้างๆ เนี่ยไม่มีแน่นอนครับหนอน ไม่เจาะออกมาแน่นอน มาดูอันนี้ก่อนเนาะ ภูนี้สวยมากนี่ภูนี้สวย ดูภูสวยเลยครับว่า ที่ติดกับหนอนนะภูติดกับหนอนจะเสียไหม โอ้ผ่าโดนเนื้ออีกแล้วเนี่ย นี่ ให้ชิมสิ เหลืองเลยครับสวย อืมหวานมันอร่อย วันนี้มุมกล้องจะแปลกๆนิดนึง <laughs> อ่าดูครับ เป็นยังไง โอ้โห เหลืองสวยอะไรขนาดนี้ครับนี่ ดูครับ สวยจริงๆนะ นี่ สุดๆนี่ไม่ติดจริงๆเห็นไหมอย่างที่ผมบอกเห็นไหม ตรงนี้เปลือกบางดีมากเลยครับนี่ มืดหน่อยเนาะ กว่าจะได้ปอกก็ซะเย็นเลยครับวันนี้นี่เนื้อแห้ง โอ้สวยสวยมากครับผมไป ไปดูภูอื่นกันต่อ นี่ภูเล็กครับผม แต่ก็ดูแล้วก็ก็เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ซ่อนรูปหรือเปล่าครับดูครับ นี่ซ่อนรูปนะครับนี่ไม่เล็กนะครับดูครับ สวยเลยครับนี่ อ๋อสวยครับ ถึงเวลาแล้วครับให้ดูเลยเนาะ นี่ที่บอกว่าติดหนอนเนี่ยครับนี่เห็นไหม นี่รูหนอนนี่ มา ดูกันเลยครับ เป็นยังไง เนี่ยยังเหลืองอยู่เลยเห็นไหม เห็นรูหนอนมาแล้วครับนี่ลามมานี่ละ อ่าไปชมดูครับ ทุเรียนเป็นหนอน จะกินได้ไหม อ่ะแทนแทน เห็นไหมนี่ทางนี้อาจจะกินได้เห็นไหมครับ เนี่ยทางนี้จะเสียหน่อยนึง เนี่ยแต่ถ้าไม่ติดอะไรมากก็เขี่ยๆออกก็กินได้ครับผมนี่ นี่ครับ นี่อย่างเงี้ยกินได้อยู่ฝั่งเนี้ยโอ้หลุดครับนี่ ดูครับนี่ข้างใน ปาดออกเฉือนออกก็กินได้ละ สวยครับ แล้วไม่ลามไปภูอื่นบอกเลยไม่เหมือนท็อปครับ เห็นไหม ผมแต่งออกละ นี่ ก็เป็นแค่เม็ดแค่นั้นเองมันจะไม่กินเนื้อมันจะกินที่เม็ดนะครับหนอนเนี่ย เนี่ยยังดีอยู่เลยครับผมเอ้า เนื้อสวยด้วย สองภูตะมุตะมิ โอ้โหลองอย่างนี้ดู อืม ผ่าใช้ยากเลยภูแบบนี้ มืดนิดนึง บังแสง นี่ออกมาละ นี่สวย นี่ ดูเนื้อดูเนื้อ ดูครับเนื้อ สุดๆครับนี่ จริงผ่าทุเรียนแบบนี้ผ่าขายไม่ดีนะครับนี่ผ่ากินเองเนาะนี่ดูครับ สรุปว่าสวยทุเรียนติดหนอนกินได้นะครับ ปอกเสร็จเรียบร้อยครับผมดูซะก่อนนี่ เนื้อสวยมากครับ ถ้ามีเวลานะแกะตอนแบบกรอบนอกนุ่มในนี่จะอร่อยมากเลย แต่ไม่มีเวลาปอกทุเรียนครับ นี่ เนื้อสวยเลยครับสรุปคือ เป็นหนอนนี่เห็นไหม แต่งออกก็กินได้เนี่ย ผู้อื่นไม่ลามไม่เหมือนท็อปท็อปนี่คือเสีย มากๆเลยครับ โอเคเรียบร้อยกับการภารกิจปอกทุเรียนครับวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ